สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะกับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านเกรด A สภาพสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้สำหรับสาวกคาวาห้ามพลาดนะคะ เรามีเจ้านินจา สี่ร้อย นะ แต่สีคือแบบว่าสีหายากนะคันนี้ และที่สำคัญคันนี้ไมล์โคตรน้อยเลย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาชมของแต่งและรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันไปครับ
If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh, sunshine.
ค่ะจากที่ได้ชมตัวรถไปแล้วนะคะสำหรับเจ้านินจาคันนี้นะสีเขียวเป็นสีเขียวที่แบบว่าหายากนะคะคันนี้หายากแล้วก็ ไมล์น้อย ไมล์น้อยนี่เท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยพาไปชมกันแต่ก่อนอื่นแม่ค้าบอกว่าคันนี้ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เป็นรถมือเดียว เป็นรถมือเดียวนะคะ ผู้หญิงขับด้วยคันนี้คือแบบว่าขับแบบทนุถนอมนะโอเคเดี๋ยวไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันไปจ้ะ สำหรับเจ้านินจา สี่ร้อย คันนี้นะคะจากที่ได้อวยยศกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด สีหายากสีสวยมากเธอ สีเดิมโรงงานนะคะรถไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆนะคันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยไหมคะจะพาไปชมเลขไมล์กันจ้า อ่า เท่าไหร่ เฮ้ยไมล์แค่พันหกเอง ถามจริง ลูกค้า เอาไปทริปออกทริปที่ไหนมาบ้างคะเนี่ย เออเหอะมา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 ดูของแต่งกัน อ้าวมีกระจกปลายแฮนด์นะคะ ไล่มาข้างหน้า ชิวหน้าแต่งนะ อุดรูกระจก ฝั่งนี้ก็มีกันล้มนะคะกันล้มมีซ้ายขวา โอ้ยถ้าใครชอบสีนี้นะเธอโคตรคุ้มมาบอกเลย ช่ำสติกเกอร์แต่งนะคะ หล่อจัดเลย แหม ท่อแต่งนะคะ โอ้ย หล่อๆเลยมา คันนี้ก็ รถเดิมๆนะมีแต่งพอกรุบกริบแต่ที่สำคัญคือแบบว่าถ้าใครชอบนะ ห้ามพลาดเลยคันนี้ อ่ะนี่นะคะโซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์เหลือๆสำหรับรถ ไม่เพียงพันหกนะตัวเอง ดูดิ เหลือจัดค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน ไปค่ะ โอเคค่ะก็เหมือนเดิมนะคะก่อนที่แม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้แม่ค้าแจ้งก่อนว่าแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะความสูงหนึ่งร้อยหกสิบกับเจ้านินจาสี่ร้อยคันนี้จะอยู่ประมาณไหนไปชมกัน โอ้ย กระทัดรัดมาก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขับง่ายคล่องตัวแน่นอนสำหรับนินจาสี่ร้อยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน โอเคค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเสียงเครื่องแน่นๆเสียงท่อเล้าๆนะคะถ้าคนไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอไปเปิดราคาให้เดี๋ยวนี้เลย โอ้โหได้ไปคุ้มคุ้มจัดคันนี้ จากที่ได้ฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองนะคะคันนี้นะเทียบมือหนึ่งเลยเอาจริงเหมือนให้นั่นแหละให้เพื่อนไปยืมขับแค่พันกว่าโลนะคะได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดราคาให้นะคะ เงินสดนะ ใครที่จะมาจัดเงินสดนะแม่ค้าให้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นั่นก็ใช้เงินออกรถเพียง สี่พัน ผ่อนเพียง สามพันหกร้อย นิดๆหกสิบงวดหรือ สี่พันหนึ่งร้อย นิดๆสี่สิบแปดงวดเอ้ย เออ ถูกไหม สี่สิบแปด งวดนะคะ โอเคค่ะ และวันนี้แม่ค้าก็ขออนุญาตจบรีวิว เจ้านินจา สี่ร้อย หูยหล่อจัด เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรลูกค้าต้องการอยากจะซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองสภาพเกรด A เลยนะ สภาพดีสามารถติดต่อเรามาได้ ร้าน N BIKE CHARAN อยู่ตั้งอยู่จรัญสนิทวงศ์ ยี่สิบสี่ โทรหรือติดต่อมาทางเพจทาง Facebook TikTok YouTube มีหมดนะคะ ก็ใช้ชื่อช่องว่า N BIKE CHARAN เดี๋ยวแม่ค้าใส่ชื่อไว้ให้ โอเคค่ะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ค้าเหมือนเดิม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ